สวัสดีครับ ผมนิวพิสิทธิ์การครับ
สวัสดีค่ะ เจี๊ยบพนิดาค่ะ
ครับ
มาพบกับเราสองคนในรายการบอกต่อ รายการที่จะบอกต่อเรื่องราวต่างๆ ของธุรกิจในเครือ
ครับ
อัปเดตเทคโนโลยีที่จะเป็นประโยชน์กับธุรกิจของบริษัทค่ะ ใน Concept รายการที่ว่ามีดีอย่าเก็บไว้ให้บอกต่อค่ะ
ครับอุตสาหกรรมอาหารนะครับเป็นอุตสาหกรรมที่คอยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับทั่วโลกก็รู้จักประเทศไทยด้วยอาหารไทยของเราด้วยเช่นกันนะครับและแน่นอนว่าหลักการสำคัญหรือหัวใจสำคัญของอาหารเนี่ยก็คือคุณภาพและความอร่อย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าเราจะต้องมีการพัฒนาและวิจัยเพื่อได้อาหารที่ดีแล้วก็มีคุณภาพ
อือฮึ ใช่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ศูนย์นวัตกรรมด้านอาหารหรือ Food Innovation Center ภายใต้การกำกับดูแลของบริษัท Food Factor ค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัดค่ะ
ครับซึ่งศูนย์นวัตกรรมอาหารนี้นะครับมุ่งเน้นวิจัยและพัฒนาสินค้าใหม่นะครับออกสู่ตลาดโดยสามารถที่ผลิต
อืม ค่ะ
Pilot Plant ให้กับบริษัทต่างๆที่เป็นบริษัทขนาดเล็กหรือ SME นะครับเพื่อจะไปทดลองตลาดหรือต้องการผลิตใน
อืม
lab scale เล็กๆนะครับ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาเข้าไปดูด้านในค่ะ ว่าจะมีนวัตกรรมหรือว่าเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจ
ครับ
ก็เดี๋ยวตามกันเข้าไปดูด้านในได้เลยค่ะ
ครับไปกันเลยครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับบุคคลสำคัญของศูนย์นวัตกรรมด้านอาหารนะครับคือคุณสุภาพรอุบลรัตน์ผู้อำนวยการศูนย์นวัตกรรมด้านอาหารและกรรมการผู้จัดการบริษัท Hesco Solution ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับก็ขอเรียกว่าพี่แจ๋วแล้วกันนะครับจะได้เป็นกันเองในการสัมภาษณ์นิดนึงนะครับอยากจะถามพี่แจ๋วนะครับเรื่องที่มาของศูนย์นวัตกรรมด้านอาหารนี้นะครับว่ามีที่มาเป็นยังไงบ้างครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอเรียนแจ้งทุกคนว่าศูนย์นวัตกรรมด้านอาหารเราก่อสร้างขึ้นมาด้วยวิสัยทัศน์ของคุณสันติภิรมย์ภักดีนะคะที่เล็งเห็นว่าอาหารเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญในชีวิตประจำวันของเราทุกๆคน
ครับ
รวมถึงเราจะได้มีส่วนช่วยในเรื่องของเกษตรกรช่วยเหลือในเมืองไทยด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
อีกทั้งเราได้รับการสนับสนุนจากคุณจุตินันท์ภิรมย์ภักดีในเรื่องสนับสนุนในเรื่องการดำเนินต่างๆและศูนย์นี้อยู่ภายใต้การดูแลของคุณปิติภิรมย์ภักดีนะคะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งศูนย์นี้เราได้ก่อตั้งเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2561 ส่วนหนึ่งเรามองว่าศูนย์ตรงนี้ที่เราก่อตั้งขึ้นมา เรามีอะไรบ้างที่ช่วยเหลือของกับในกลุ่มธุรกิจอาหาร ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของ R&D เรามีทีมงาน R&D ช่วยในการคิดค้นวิจัยสินค้าต่างๆนะคะ เรามีทีมงานนักวิจัยในเรื่องของบรรจุภัณฑ์เพื่อช่วยในเรื่องของอาหารให้มีอายุยืนยาวขึ้น
ค่ะ
เรามีกลุ่มของนักวิชาการในเรื่องของวิชาการด้านอาหารต่างๆเพื่อ
อืม
ครับ
ช่วยในเรื่องกฎหมาย รวมถึงระบบต่างๆ เพื่อ support กันนะคะ เรามีอีกทีมหนึ่งก็คือในเรื่องทีมของนวัตกรรมในเรื่องของดูเรื่องข้อมูล
อือฮึ
แล้วก็บริการลูกค้าสัมพันธ์ต่างๆนะคะ
ค่ะ
ครับ
ที่นี่เองเนี่ยมีจุดเด่นหรือว่ามีข้อแตกต่างจากศูนย์ที่อื่นยังไงบ้างคะ
จุดเด่นของเราที่นี่นะคะ ต้องบอกว่าเราเป็นศูนย์ที่เป็น one stop service ก็คือเข้ามาที่นี่นะคะ มีไอเดีย แต่ยังไม่รู้จะทำยังไงมาที่นี่มีไอเดียมาเราก็สามารถทำไอเดียของคุณให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาได้เป็น prototype โดยที่เราไม่ได้บอกว่าทำเป็น prototype อย่างเดียวนะ
ครับ
prototype ที่เราทำมาขึ้นมาเราจะได้มองไปถึงกลุ่มตลาดเป็นยังไง เรื่องของ regulation ต่างๆ สามารถส่งออกหรือจำหน่ายได้ยังไงบ้างนะคะรวมถึงสามารถศึกษาเรื่องอายุ
ค่ะ
shelf life ของสินค้าให้มีความต้องการอายุเท่าไหร่นะคะสามารถแข่งขันในตลาดได้ไหม
อืม
อีกทั้งถ้าต้องการเป็น prototype ที่สามารถจำหน่ายได้จริง ตอนนี้เราเองเราได้ทำการขอรับรองจากอย.ซึ่งสามารถผลิตเป็นสินค้าตัวอย่างที่สามารถจำหน่ายได้จริง
โอ้เรียกได้ว่ามาที่นี่ที่เดียวก็คือครบจบหมดทุกอย่าง
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับเป็น one stop service
เลยค่ะตั้งแต่ต้น
ค่ะ
ครับผมแล้วเทรนด์แนวโน้มของคนที่เข้ามาให้ขอคำปรึกษาเนี่ยครับตอนนี้เป็นประมาณไหนบ้างครับพี่แจ๋วครับ
ที่เข้ามาติดต่อเราส่วนมากจะเป็นทีมของ SME เริ่มเข้ามาติดต่อเยอะขึ้น
อืม
ครับ
เนื่องจาก SME ต่างๆก็จะมี Product ดีๆ
ค่ะ
มี Know how ดีๆ หรือมีวัตถุดิบดีๆ ที่อยากจะต่อยอดก็เข้ามาคุยกับเรานะฮะเราก็ได้ให้เข้าไปให้คำปรึกษาในเรื่องของ process เราได้ให้คำปรึกษาในเรื่องของการศึกษา
อืม
shelf life
ครับ
และการศึกษาในการที่ทำยังไงให้สินค้าเนี่ยถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
อืม
ตรงนี้เราได้เข้าไปมีส่วนร่วมให้เขา หรือบางคนมามีไอเดียอย่างเดียว
อืม
ยังไม่รู้จะทำยังไงให้เป็นรูปเป็นร่าง
อืม
เราก็สามารถทำให้เขาได้
อืมครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่า
อืม
SME เข้ามาติดต่อเยอะมากนะคะ
อืมพอดีหันไปเห็นด้านหลังค่ะมีตัวอย่างสินค้าเยอะแยะมากมายเลยค่ะพี่แจ๋ว
ครับเยอะมากเลยครับครับ
อยากให้พี่แจ๋วช่วยแนะนำ
ยกตัวอย่างอืม
ค่ะก็ต้องบอกว่าสินค้าตอนนี้เองเราก็หลากหลายนะคะ
สักตัวหนึ่งค่ะ
แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องคุยก็คือเรื่องของ
ค่ะ
healthy เรื่องสุขภาพตอนนี้เราได้เองได้มีเข้าไปดูแลในเรื่องของสินค้าที่เกี่ยวกับสุขภาพ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นสินค้ากลุ่มของคีโตนะคะ ตอนนี้เราได้มีการคิดค้นสินค้ากลุ่มของคีโตต่างๆนะคะออกมาเพื่อให้ผู้ที่ดูแลสุขภาพเอาไปบริโภครวมถึงกลุ่มของ
ครับ
plant-based
อืม
ทุกคนจะได้ยิน
โอ้
plant-based ก็ต้องบอกว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องทำนะคะ
ค่ะ
โดยเราได้ใช้วัตถุดิบเกษตรเมืองไทยเราเองคือขนุนอ่อน เอามาทำเป็นตัวให้โปรตีนในซอสนะคะทำให้สินค้าตัวนี้มีเป็น plant-based ได้โปรตีนด้วยนะคะ
อืมครับแล้วถ้าเกิดคนที่สนใจที่จะเข้ามาติดต่อเพื่อจะพัฒนาและวิจัยอะไรเงี้ยครับสามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
หนึ่งก็คือมีเว็บไซต์ของศูนย์นวัตกรรมอาหารเราเองนะแล้วก็มี
ครับ
Facebook
ครับ
Line แอดต่างๆนะ
วันนี้เราก็ขออนุญาตเชิญพี่แจ๋วนะครับขอเข้าไปดูเยี่ยมชมส่วนต่างๆข้างในนะครับ
ยินดีเลยจ้ะ ค่ะ
ครับผม
ในส่วนของ Food Innovation Center ค่ะ เราแบ่งออกเป็นมีห้องครัวทั้งหมด 4 ครัวเลยนะคะ
ครับ
เราจะมีตั้งแต่ห้องครัวไทยจีน ครัวญี่ปุ่น
อืม
ครัวยุโรป แล้วก็ครัวฮาลาล เครื่องไม้เครื่องมือของห้องครัวฮาลาลเองนะคะ ก็จะแยกส่วนออกอย่างชัดเจนนะคะ ตรงนี้ค่ะจะมีแรงดึงในส่วนของตัวเครื่องนี้ในการวัดออกมาเป็นค่าเลยว่าได้ตามมาตรฐานหรือเปล่า
โอ้ อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นนักวิทยาศาสตร์อาหารโดยเฉพาะ
คอย support ใช่ค่ะ